ในคลิปนี้จะเป็นการตั้งค่า Communication Setting ของ พี แอล ซี ที่เป็นแบบ Slave โดยในคลิปที่แล้วผมอธิบายไปว่าการตั้งค่าการสื่อสารเนี่ยเราก็จะต้องมีคู่มือของบริษัทผู้ผลิตตัวนี้ออกมานะครับ โดยเขาจะมีตารางการตั้งค่าเอาไว้ให้เรา โดยค่าต่างๆที่ได้เนี่ยมันก็จะรวมมาเป็นเลขฐาน สิบหก แล้วเอาไปเก็บไว้ใน Special Register ใน Data Register หมายเลข แปดหนึ่งสองศูนย์ ต่อไปจะเป็นวิธีการหาค่า ในที่นี้ผมจะทำไว้ใน Excel นะครับ เพื่อจะให้จอมันใหญ่แล้วก็ได้เห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้น จากตารางของบริษัทผู้ผลิตแต่ละรายเนี่ยเขาก็จะมีหมายเลขของ Data Register ที่ไม่เหมือนกัน แต่ของยี่ห้อนี้เขาก็ใช้หมายเลข ดี แปดหนึ่งสองศูนย์ นะครับ โดยข้อมูลในตารางก็จะมีบิตตั้งแต่บิตศูนย์จนถึงบิตสิบห้า ก็คือ สิบหก บิต ผมก็ทำเป็นตารางเอาไว้ตามลักษณะนี้นะครับ ตั้งแต่ บี ศูนย์ ไล่ไปจนถึง บี สิบห้า เดิมข้อมูลยังเป็นศูนย์หมดนะครับ แต่นี่คือผมทำสำเร็จเอาไว้แล้ว แล้วก็ผมมาอธิบายอีกทีหนึ่ง ตัวแรกเลยก็คือบิตศูนย์ บิตศูนย์ตัวนี้หมายถึง Data Range เราเลือกที่ แปด บิตนะครับ เมื่อเลือกที่ แปด บิตแล้ว ให้เราไปดูข้อมูลด้านบน เขาบอกว่า หนึ่ง บิต on ก็คือให้ใส่หมายเลขหนึ่งลงไปใน บิตศูนย์ ก็คือใส่ตัวนี้นะครับ นี่ก็คือเราใส่หนึ่งไปแล้ว ต่อไปบิตที่หนึ่งและบิตที่สองเป็น parity parity เราเลือกเป็น none นะครับ เมื่อเลือกเป็น none แล้วเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าบิตที่หนึ่งและบิตที่สองจะต้องใส่หมายเลขศูนย์แล้วก็ใส่หมายเลขศูนย์แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ เป็น ศูนย์ ศูนย์ ต่อไปบิตที่สามเป็น stop bit stop bit ตรงนี้เราเลือกเป็นหนึ่ง เมื่อหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็ดูตามลูกศรที่เป็นเส้นประนะครับ ขึ้นไปเลย ก็คือต้องใส่เลขศูนย์ลงไปที่บิตสามนะครับ ก็ใส่เลขศูนย์ลงไป ต่อไปบิตสี่ถึงบิตที่เจ็ดจะเป็น baud rate หรือว่า transfer rate เห็นไหมครับ เขาจะเรียกไม่ค่อยเหมือนกัน แต่ความหมายคือความหมายเดียวกันนั่นเอง ในที่นี้ผมจะเลือกค่า baud rate อยู่ที่ เก้าพันหกร้อย เก้าพันหกร้อย ตัวนี้จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ บิต ก็คือบิตสี่ บิตห้า บิตหก บิตเจ็ด เราก็ใส่เลยครับ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ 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 แล้วก็หนึ่ง ต่อไป starter ตัวนี้ไม่ใช้ก็ใส่ศูนย์นะครับ Terminator บิตที่เก้าไม่ใช้ใส่ศูนย์ บิตที่สิบ แล้วก็บิตที่สิบเอ็ด เป็นบิตที่สงวนเอาไว้ ห้ามนำมาใช้งาน เราก็ใส่ศูนย์ ศูนย์เข้าไป สุดท้ายแล้วก็คือ Communication Protocol เริ่มตั้งแต่บิตที่สิบสอง ถึงบิตที่สิบห้า นี่นะครับ บิตที่สิบสอง ถึงบิตที่สิบห้า เราเลือกเป็น MODBUS RTU Slave ตัวนี้นะครับ Modbus อาร์ ที ยู Slave ก็คือในบิตที่ สิบสอง เห็นไหมครับ บิตที่ สิบสอง เนี่ย เราจะต้องใส่หมายเลข ศูนย์ แล้วก็เรียงขึ้นไปครับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เราก็ใส่ไปเลยครับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ในการเก็บค่านะครับ ก็ต้องเก็บให้อยู่ในเลขฐาน สิบหก จึงสามารถเข้าไปเก็บไว้ใน Data Register ของหมายเลข แปดหนึ่งสองศูนย์ ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องแปลงเลขฐาน สอง ให้เป็นเลขฐาน สิบหก ก็คือใช้ตัว Calculator ของ Windows ที่ให้มานะครับ เลือกไปที่ปุ่ม สามขีดตัวนี้ แล้วก็เลือกไปที่ Programmer แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ Bit Toggling Keypad แล้วเราก็ป้อนค่าตามนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือบิตศูนย์ใช่ไหมครับ ก็คือบิตศูนย์ตัวนี้เป็นหมายเลขอะไร ของเราเป็นหมายเลขหนึ่งก็ใส่หนึ่งลงไปก็กดไปเลยนะครับ บิตที่เจ็ดเป็นหนึ่ง แล้วก็บิตที่สิบสี่เป็นหนึ่ง เราก็จะได้เลขฐาน สิบหก เป็น สี่ศูนย์แปดหนึ่ง โอเคนะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็ไปเขียนโปรแกรมใน จี เอ็กซ์ Work สอง ของ Mitsubishi นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมเขียน Ladder Diagram ที่สามารถใช้งานกับ พี แอล ซี Board ตัวนี้ได้ นี่คือวิธีการเขียนนะครับ ก็คือเราจะใช้ เอ็ม แปดศูนย์สองสอง เป็นตัวเริ่มต้นในการทำงาน แล้วก็ไปยังคำสั่ง move เอช สี่ศูนย์แปดหนึ่ง ไปยัง ดี แปดหนึ่งสองศูนย์ ก็คือย้ายค่าชุด Communication Setting ตัวนี้เนี่ยนะครับ ย้ายเข้าไปใน Data Register หมายเลข แปดหนึ่งสองศูนย์ ตามที่เขากำหนด นี่เราทำเสร็จแล้ว ต่อไปอีกตัวหนึ่งก็คือ ดี แปดหนึ่งสองหนึ่ง มันคืออะไร ดี แปดหนึ่งสองหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นการเก็บหมายเลขการตั้งค่า Slave ไอ ดี หรือว่าเป็น Station Number หรือว่าจะเป็นหมายเลขโหนด มันเหมือนกันนะครับ ก็คือโดยการตั้งค่าตัวนี้ไม่มีตารางนะครับ เราเขียนลงไปใน จี เอ็กซ์ Work ทู ได้เลย ก็คือบรรทัดนี้นะครับ ก็คือ move เค หนึ่ง ไปยัง ดี แปดหนึ่งสองหนึ่ง ก็คือเอาค่าหนึ่งเนี่ยใส่ลงไปใน ดี แปดหนึ่งสองหนึ่ง ก็เท่ากับว่า พี แอล ซี ที่ต่อร่วมอยู่ตัวนี้ หรือว่า Slave ไอ ดี ตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งนั่นเอง ส่วนบรรทัดอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นการเขียนโค้ดเพื่อให้อ่านค่าได้ ดูค่าได้เขียนค่าได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือโค้ดนอกนะครับ ที่เราเขียนแยกออกมาต่างหาก แต่โค้ดหลักในการสื่อสารก็คือมีแค่นี้ โอเคนะครับ อ่ะผมก็ปิด Calculator ไป ทีนี้เมื่อเราเขียนโปรแกรม Ladder เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการเขียนไปยัง พี แอล ซี อันนี้ให้เราไปศึกษาคลิปต่างๆที่มีอยู่ใน YouTube นะครับ มีเยอะแยะมากเลยนะครับ วิธีการอัปโหลดดาวน์โหลดอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ผมจะไม่ขออธิบายถึง เพราะว่าผมต้องการอธิบายแค่เรื่องของการสื่อสารระหว่าง พี แอล ซี board กับตัว Modscan สามสิบสอง เท่านั้นเอง เมื่อเราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วก็ write to พี แอล ซี เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปที่หน้า monitor ก็คือตัวนี้นะครับ Start Monitor เพื่อให้แสดงสภาวะการทำงานว่าตอนนี้มันทำงานอะไรอยู่ ต่อไปเราก็จะเริ่มต้นที่จะตั้งค่า Modscan สามสิบสอง กัน เราเปิดโปรแกรม Modscan สามสิบสอง มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปที่ Setup ก่อน Data Definition ในที่นี้ตรง Point Type เนี่ยเราเลือกเป็น Coil Status ก่อนก็ได้นะครับ Point Address ก็อยู่ที่ หนึ่ง ความยาวก็ให้แสดงมาอีก สิบ Address ทีนี้จากการที่ผมทดสอบ ผมได้ข้อมูลมาในลักษณะนี้นะครับ ว่า Point Type ที่เป็น ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์สี่ เนี่ย มันสามารถทำอะไรได้บ้าง โดย ศูนย์หนึ่ง ก็คือ Coil Status สถานะคอยใช่ไหมครับ ก็สามารถอ่านค่าได้เขียนค่าได้ของ Auxiliary Relay ที่ชื่อว่า M นะครับ ส่วน Input Status อ่านค่า Input X ได้ แต่เขียนไม่ได้นะครับ แล้วก็ Holding Register ก็อ่านค่า Data Register ได้ก็คือ D อ่านได้เขียนได้ด้วย ส่วน Input Register คืออ่านค่า D ได้อย่างเดียว หรือว่าอ่านค่า Data Register ได้อย่างเดียวเท่านั้น อันนี้คือจากที่ผมทดลองนะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ ตอนนี้ผมจะเลือกเป็น Coil Status ก่อนนะครับ คลิกปุ่มโอเค จากนั้นไปที่คำสั่ง Connect เราก็จะต้องดูว่า อาร์ เอส สี่แปดห้า ที่ตัวอะแดปเตอร์ที่แปลงจาก อาร์ เอส สี่แปดห้า เป็น ยู เอส บี เนี่ย มันอยู่พอร์ตไหน ซึ่งในที่นี้นะครับ ตัวพอร์ตเนี่ย เราสามารถดูได้จาก Device Manager ถ้าเป็นพอร์ตที่ สี่ นะครับ ก็คือเป็นพอร์ต อาร์ เอส สองสามสอง ที่ต่อจาก พี แอล ซี มาเข้าในคอมพิวเตอร์ เพื่อที่จะทำการโปรแกรมอัปโหลด ดาวน์โหลดอะไรก็ว่าไปนะครับ ตรงเนี้ยก็คือเป็น คอม สี่ ส่วน คอม หก ก็คือเป็นของ อาร์ เอส สี่แปดห้า to ยู เอส บี เราก็เลือกไปเลยครับว่าเป็น คอม หก คอม หก baud rate อยู่ที่ เก้าพันหกร้อย Word Range แปด Parity None Stop Bit หนึ่ง แล้วก็ Protocol Selection เลือกเป็น อาร์ ที ยู Modbus RTU โอเค คลิกปุ่มโอเค เราจะสังเกตว่าเกิดสิ่งผิดปกติขึ้นมาก็คือ Modbus Message Timeout คืออ่านค่าไม่ได้ ก็ต้องกลับมาดูในส่วนของโปรแกรมกันนะครับ เราจะเห็นว่าค่า move เค หนึ่ง ไปที่ ดี แปดหนึ่งสองหนึ่ง เนี่ย คือเป็นการกำหนดค่า slave ไอ ดี ของ พี แอล ซี ให้ให้เป็นหมายเลขหนึ่งใช่ไหมครับ ทีนี้มันเกิดเหตุผิดปกติว่าตรง device ไอ ดี ของ Modscan สามสิบสอง เนี่ย ผมก็พิมพ์หนึ่งไปแล้ว แต่ทำไมมัน connect ไม่ได้ อ่ะ เรามาดูผลลัพธ์ของ ดี แปดหนึ่งสองหนึ่ง กันครับ เขาจะแสดงค่าหมายเลขสองออกมา นั่นหมายถึงว่า พี แอล ซี ตัวนี้มันไม่ใช่หมายเลขหนึ่งแล้ว มันจะกลายเป็นหมายเลขสอง ดังนั้นใน Modscan สามสิบสอง เนี่ย ผมก็ต้องเปลี่ยนเป็นหมายเลขสองเหมือนกัน ดูนะครับว่าได้ไหม ผม connect ก่อนนะ คอม หก โอเค ทุกอย่างถูกต้องหมดแล้ว เห็นไหมครับ พอเปลี่ยนเป็นหมายเลขสองปุ๊บ connect ได้เลย ดังนั้นเนี่ย เราต้องดูที่ ดี แปดหนึ่งสองหนึ่ง ด้วยนะครับว่าเขาอะแสดงหมายเลขอะไรออกมา ดังนั้น Modscan สามสิบสอง ค่า ไอ ดี ก็ต้องตรงกันด้วย เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลย ปกติการ force input กับ output ของโปรแกรม จี เอ็กซ์ Work สอง เนี่ยเขาก็ทำได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมขอข้ามไปเลย ไปเป็นการอ่านการเขียนค่าจาก Modscan สามสิบสอง Coil Status เขาใช้อ่านกับเขียนค่า Auxiliary Relay ชื่อ M นะครับ โอเค เรามาดูซิ M เรามีอะไรบ้าง อ่า สมมติว่าผมจะให้เป็น เอ็ม หนึ่ง นะครับ เอ็ม หนึ่ง ทำงาน เอ็ม หนึ่ง ตัวนี้มันก็น่าจะอยู่ที่ หนึ่ง เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าใช่ไหม โหนดที่ สอง โอเค ก็คืออ่า device ไอ ดี ที่ สอง นี่แหละ address ที่ หนึ่ง อ่าผมลอง on ดูก่อนครับ ถ้า on เนี่ย เอ็ม ศูนย์ ทำงานครับ แสดงว่า address ที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ย มันเป็นของ เอ็ม ศูนย์ โอเค ผมสั่ง off ใหม่ แล้วก็อัปเดต ก็ off เห็นไหมครับ ต่อไปตัวที่สองน่ะ เป็น เอ็ม หนึ่ง อ่า ถ้าเป็น เอ็ม หนึ่ง ทำงานนะครับ output วาย หนึ่ง จะทำงาน ตอนนี้ พี แอล ซี ที่ต่ออยู่ข้างนอกนะครับ ผมไม่มีกล้องจับ Relay output วาย หนึ่ง ทำงานแล้ว แล้วก็ เอ็ม หนึ่ง เห็นไหมครับ ก็จะแสดงสถานะว่าเขาทำงานก็คือบิตก็คือเป็น หนึ่ง ต่อไปจะเป็น เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ บ้างนะครับ ก็เหมือนกันเลย เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เห็นไหมครับ เราสามารถ force ให้ตัว auxiliary relay ทำงานได้ แต่ไม่สามารถที่จะ force ให้ เอ็กซ์ ศูนย์ ที่เป็น input แท้ๆเนี่ยครับทำงานได้นี่มันทำไม่ได้นะครับ ส่วน output เนี่ย เราสามารถที่จะบังคับให้มันทำงานได้เช่นกัน แต่จะต้องเป็นหมายเลข output ที่ไม่มีอยู่ในรายการที่เราเขียนโปรแกรมนะครับ มันถึงสามารถที่จะ output ได้ แต่ถ้าหมายเลข output อยู่ในโปรแกรมตัวนี้ แล้วเราสั่ง force output เนี่ย มันจะไม่สามารถทำงานได้ อ่ะโอเคนะครับ ต่อไป input status ตัวนี้นะครับ ก็คือเราสามารถดูค่าอะไรได้ ก็คือเราสามารถดูค่า input ได้นะครับ ก็คือค่า x ดังนั้นถ้าผมกดปุ่ม push button ที่ เอ็กซ์ ศูนย์ เห็นไหมครับว่า address ที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ นั่นก็คือสภาวะที่ input เอ็กซ์ ศูนย์ นะทำงาน เดี๋ยวผมจะปล่อย input เอ็กซ์ ศูนย์ ออกนะครับ มันก็จะกลายเป็นศูนย์ ต่อไปเป็น holding register holding register นะครับ เราจะเห็นว่า address ที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ย จะแสดงค่า ดี ศูนย์ ออกมา ดี ศูนย์ ตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด สองร้อยสี่สิบสอง เห็นไหมครับ มันก็จะโชว์ค่านี้เหมือนกัน ซึ่งใน holding register address ที่เราต้องการเปลี่ยนค่าก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลย แล้วก็เปลี่ยนค่าเป็นศูนย์ กดปุ่มอัปเดต เห็นไหมครับ ดี ศูนย์ ก็จะกลายเป็นศูนย์ แล้วก็เริ่มนับใหม่เพราะว่าโปรแกรมมีเงื่อนไขการทำงานเป็นแบบนี้ ผมจะดับเบิลคลิกเข้าไป ใส่ค่าลงไปครับ เป็น หนึ่งพัน ก็สามารถทำได้ครับ ต่อไปเป็น Input Register Input Register ก็จะแสดงค่าเหมือน Holding Register ครับ เพียงแต่ว่าเข้าไปแก้ไขไม่ได้ ซึ่งในโปรแกรม Modscan สามสิบสอง เนี่ยเขามี option ให้เราเลือกแค่ Coil Status Input Status Holding Register และ Input Register เท่านั้นครับ เราก็จะสังเกตว่าขณะนี้เนี่ยเราสามารถตั้งค่าการสื่อสารผ่านโปรโตคอล MODBUS RTU ระหว่างโปรแกรม Modscan สามสิบสอง กับ พี แอล ซี เอฟ เอ็กซ์ สาม ยู ได้เรียบร้อยแล้ว